โอ้โหหมีควายทะเลอะ ฮะหมีควายทะเลมาหาตาแล้วโอ้โหดู
นี่เดี๋ยวหนูเอาไปดูจอนนี่ก่อนนะแป๊บนึง
อะไรกันล่ะไม่ถูกก็อิจฉากันนะสิ
ไปดูจอน
อ่ะอิจฉาทำไมก็รักทุกตัวแหละ ตรงนั้นก็ได้
หา นี่เกือบวิ่งออกมา
อิจฉา
นี่วิ่งออกมาพวกนั้นก็พุ่มเลย
แน่จะมากัดกันตรงนี้
กลัว กลัวกลัว
ก็รักทุกตัวนั่นแหละ
พอนี่น่ารักไหม
แมวใครอ่ะ
ของหนูเอามาด้วย
ที่เอาลงเฟซอ่ะเห็นตัวเนี้ย
ชื่อจอนนี่
กลัวกลัวเข้าไป
กลัวไปจอนนี่เข้าบ้านไป
กลัว
ไปในห้องเลย
กลัว
ถึงว่ามันรู้มันวิ่งออกมาพวกเลยที่เขาย่ำตายเลย
โอ้ใช่สิแม่
ไปในห้องมาเลยเนี่ย
ย่ำมันเนี่ย ฮะ หมีควายมาดีใจอ่ะหมีควายอ่ะโอ้หมีควายมาดีตายเลย ดีใจตามมาเยี่ยมมาเยี่ยมเลย ตามหาคิดถึงตาหมีควายอ่ะฮะ เนี่ยหมีควายทะเลเนี่ย ฮะ หมีควายทะเลนะเนี่ย คิดถึงตาที่อยู่บ้านคิดถึงตาเลยอันนี้อะไรนายถุงเงินถุงทอง อันนี้ก็ ตัวตบประแจงนะเนี่ย มันจะมาหอมตะแกรงตะฝาปากกันด้วย รู้แล้วคิดถึงกันรู้แล้วล่ะ รู้อยู่ว่าคิดถึงอ่ะเข้าใจ พอ